สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะกับเกมโจรสลัดลูกหมูนะฮะโอ้โหวันนี้มาทุนเท่าเดิมที่หนึ่งหมื่นนะครับดูซิว่าจะเป็นยังไงกับ bet ครั้งละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะ เกมนี้ไม่มีไหลนะฮะแต่ว่าหมุนเรื่อยๆนะฮะมีการซื้อ free spin ด้วยนะฮะอันนี้เป็นครั้งที่สองนะที่ลองเล่นเกมนี้รู้สึกว่าแบบมันแตกดีนะก็เลยเอามารีวิวให้กับเพื่อนๆดูนะครับนะแต่ว่าแตกมากแตกน้อยต้องมาลุ้นกันอีกทีนึงนะฮะนี่ลูกหมูมาแล้วไอ้ลูกหมูนะต้องเก็บให้ได้สามตัวนะมันถึงจะเข้าเป็น free spin นะแล้วข้อดีของมันคือมัน free spin ไม่จำกัดนั่นเองมาอีกตัวหนึ่งนี่ไงเข้าโคตรง่ายบอกเลยเนี่ย free spin ไม่จำกัดนะฮะข้อดีของมันคือตรงนี้แหละที่ผมชอบตรงนี้แหละคือถ้าเข้าทีหนึ่งคือแบบมาได้เรื่อยๆเลยจนกว่าไอ้หมาป่าจะมาเนี่ยคือหมุนไปเรื่อยๆชิวๆครับชิวๆครับชิวๆครับเข้าง่ายแบบนี้ก็จบคลิปจบไวอีกแล้วโอ้โหได้เหรียญคือเหรียญทำอะไรเนี่ยสามเหรียญสะสมเหรียญไปอีกแต่ผมได้ตอนนั้นผมยังไม่เห็นได้เหรียญเลยนะรอบนี้ได้เหรียญคือยังไม่รู้เหรียญคืออะไรเลยโหยมานี้มาแบบมาทุกตาหน่อยสิเหรียญรางวัลมาอีกแล้วอย่าลืมนะโอ้โหก่อนชมคลิปนี้จบฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดเปิดกระดิ่งให้กับผมหน่อยนะเป็นกำลังใจกับผมเลยนะนี่สะสมเหรียญอีกแล้วนะใครมีอะไรเด็ดๆอยากให้ทำคลิปเกมไหนสามารถคอมเมนต์มาได้นะผมจะเอาเกมนั้นมาลองรีวิวดูนะใครมีเทคนิคอะไรมาบอกผมได้เลยบอกเลยว่าผมจะมาจัดหนักจัดเต็มนะรีวิวกันแบบเรียวๆเลยว่าเป็นยังไงนะครับเฮ้ยมาป่าอย่าเพิ่งมาโอ้โหตกใจหมดได้เหรียญมาอีกแล้วครับผมนี่เหรียญมาเยอะๆอย่างนี้ชอบเลยหยอดกระปุกเหรอเอ้ยหมาป่าโอ้โหเกินโอ้โหเหรียญมาเต็มกระดานแบบนี้เรียบร้อยเต็มกระดานโคตรชอบแบบนี้ไม่รู้คืออะไรแต่ว่าดูว่าได้เยอะมันคงจะดีแหละโอ้โหหมาป่ามาจบระเบิดมาป้าโอ้โหหมูแตกเลยครับเอามาเฮ้ยเฮ้ยรางวัลรางวัลเชื่อมอ๋อตัววายแน่เลยวายเชื่อมแน่เลยโหเต็มกระดานนี้คือลุ้นมาแน่นอนเชี่ยเต็มกระดานเส้นวายเส้นวายคือเส้นตรงเหรออ๋อเชื่อมทุกเส้นเลยนี่หว่ารางวัลใหญ่เท่าไหร่โอ้โหเชี่ยหมื่นไหมเนี่ยหมื่นว่ะโอ้ขึ้นหมื่นว่ะ โดนไปแค่พันกว่าเองนะ อืม เชี่ยเท่าไหร่วะเนี่ย เท่าไหร่วะเนี่ยไม่หยุดเลย กดข้ามไปตอนจบเลยได้ไหมเนี่ย โหมาไหลไม่หยุดเลย เท่าไหร่วะ เฮ้ยไปอีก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  แม่เจ้าแม่เจ้าเปรมเปรม โอ้โหอย่าหยุดอย่าหยุดไปอีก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  เชี่ย เข้ารอบเดียวจบเลย มาว่ะโอ้โห ไปอีกไปอีกไปอีก โอ้โหไหลเพลินๆไม่ต้องทำอะไรเลยเนี่ยคลิปนี้จบไวเฉยโอ้โห มาว่ะ ไปอีกยาวๆ สัก ห้าหมื่นอะสักห้าหมื่นพอเลย ห้าหมื่นก็ได้ไปอีกไปอีกไปอีก โอ้โหเพื่อนต้องมาลองอ่ะบอกเลยว่าเกมนี้ผมไม่คิดว่าแม่งจะมาขนาดนี้เนี่ย เชี่ยมาจัดหนักจัดเต็มครับผมบอกเลย โหไหลงี้ไหลทั้งวันเลยปะเนี่ย ทั้งวันอะทั้งวันก็เกิน เท่าไหร่วะเนี่ยสี่หมื่นแล้วอ่ะโอ้โห ไม่หยุดเลยว่ะ กดข้ามได้ไหมเจ็ดหมื่นห้าโอ้โห เจ็ดหมื่นห้า วันทั้งหมดเจ็ดหมื่นห้า เนี่ยเกือบแสนโอ้โห เพื่อนคนไหนที่อยากลองเกมนี้มาลองเลยนะฮะโอ้โหโคตรดีนะแล้วเกมต่อไปจะเป็นเกมอะไรนะฮะมาติดตามนะผมไปก่อนละบ๊ายบายเจอกันวัยรุ่น